มีไข่ด้วยนะครับ โอ้ อันนี้ครึ่งตัวนะครับ 100
ครึ่งตัวครับกล่องละครึ่งตัวพี่วันนี้ไก่ใหญ่ดูเนื้อเลยนะ
ได้เลยพี่ครึ่งตัวเต็ม
น่าจะเป็นโชคอนันต์นะ นี่กุ้งเต้นนะครับกับก้อยหอยนะครับ ร้านนี้นะครับ ยำเครื่องในหมูนะขีดละ30 บาท ร้านนี้เป็นยำนะครับ มัดละ20 บาทนะ มัดละ20
ได้ค่ะสั่งได้เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดวัดท่าข้ามนะครับ ก็แถวบางขุนเทียนนะครับ ดูบรรยากาศกันนะครับ พ่อค้าแม่ค้าขายของนะครับช่วงนี้นะ จะเป็นลูกชิ้นจัมโบ้ครับ ไม้ละ10 บาทนะครับตอนนี้ครับ 10 20 30ตามราคา
ใครอยากได้ของเล่นนะคะวันนี้ของเล่นจากโรงงานนะคะมาแจก
หอยลวกนะครับ
นะคะเดินมาดูได้นะคะงานห้างงานเซเว่นนะคะ แต่ราคา200 300 400 500
ข้าวโพดครับอันนี้
ขนมจีนไหมครับ
นี่อะไรยำอะไรวะนะครับ เป็นยำขนมจีนนะ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ครับ ขายใต้น้ำนะวันนี้ ขนมนะครับ ทุเรียนครับวันนี้ทุเรียน น้ำกระชายนะครับวันนี้สร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ได้นะ ขวดละ20นะ เป็นไงครับ อ๋อขวดแบบนี้ ขวด20นะอันนี้น้ำอะไรครับอันนี้น้ำ
อันนี้จะเป็น mix berry ผสมกระชายครับ
อ๋อ
สับปะรด
หมกเบอร์รี่นะ
สตรอเบอรี่ก็
โอ้ หลายอย่างเลยครับผมโอ้ขอบคุณครับ ตลาดคลองถมนะครับที่นี่นะ ควายแดดเดียวจานละ50 บาทนะครับ
จานละ50 บาทเลยครับ
แล้วก็จานละ100นะ จานนี้ครับ โอ้ ปลาครับวันนี้
กระบะย่างไหมครับ
กระบะนะครับปลาย่าง ปลาส้มครับร้านนี้ ก็มีเนื้อทอดนะครับ เนื้อทอดน่ากินเลยเนี่ย โอ้ร้านนี้เป็น มีก้อยด้วยนะมีลาบด้วยนะครับ ก้อยลาบแล้วก็ต้มนะครับ ต้มเดือดๆเลย หมูอบนะครับเปล่าๆ ไม่ย่างแล้วนะย่างหมดแล้ว แกงนะครับร้านนี้ ร้านนี้เป็นผักนะครับ
ดูกันก่อนได้เลยนะจ๊ะพี่ดอนได้เลยจ้า
ผักร้านนี้ใหญ่เลยนะ ขนมจีนครับร้านนี้
เอาส้มเหมือนเดิมนะพอดีออยอยู่พอดีเลยบอก
มีทอดไข่นะ ทอดไข่10 บาทนะครับร้านนี้ สายหน้าเลยครับ
50 60ครับ
ปลาหมูตีใหญ่นะครับร้านนี้
ใจไก่บัน เนี้ยมันไม่เคยเห็นปลาหมึกย่าง
มีไข่ด้วยครับ ปลาหมูตีใหญ่ ข้าวโพดนะครับวันนี้ข้าวโพดคลุกเนย มัดละ20 บาท มัดละ20นี่ฝักละ10 บาท
10 ครับ 20ครับ
ครับ เรียนหมอนทอง140 นี่เป็นแกงส้มนะครับ ร้อนๆแล้วครับแกงส้ม ต้มปลาไข่นะ แล้วก็ปลา20 บาทนะครับ อันนี้เป็นขนมนะอันนี้5 บาทนะครับขนม ถุงละ30 บาทนะครับ เป็นมะนาวนะ มะนาวถุงละ30นะครับมะนาว ร้านนี้ลาบปลาหมึกครับร้านนี้ ต้มหมู เกี๊ยวทอด20 บาทนะครับ มีโคขุนนะครับโคขุนก็ลูกชิ้นนะครับ บราวนี่นะครับ5 บาท ชิ้นละ5 บาทนะครับบราวนี่ ยำเครื่องในหมูนะขีดละ30 บาท ร้านนี้เป็นยำนะครับ อ๋อยำกับต้ม ยำกับต้มแซ่บ <laughs> สองอย่างนะครับ ครับ ยำกับต้มแซ่บนะ นี่แกงคั่วหอยนะ
ดูได้เลือกได้เลยนะครับ
ของสดนะครับอันนี้เป็น
หอยพิมพ์หอยลายหมึกกาบ
พิมพ์หอยลายนะ ของสดครับหมูครับอันนี้หมู เดี๋ยวมาดูด้านนู้นนะครับมีอะไรนะก็ ผักนะครับ
แยกกับตัวเลยนะ
แมลงทอด
ไปทำพี่มิวเลยพี่มิวทำอยู่พี่มิว
นี่กุ้งเต้นนะครับกับก้อยหอยนะครับ อันนี้นะครับ ไม่รู้เครื่องอะไรนะวันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ สายไหม สายไหม โอ้น้ำตาลเป็นสีนะครับแต่ละสีนะ ห่อหมกนะครับอันนี้ ลาบนะ ไก่ทอดครับอันนี้ ปลาส้มปลาจอมครับ
ได้ซื้อได้เลยจ้า
ไก่ต้มน้ำปลา100 บาทนะ
ดูก่อนได้พี่ไก่ทำใหม่ๆสดๆเลยจ้า
120 เป็นไก่บ้านเหรอครับ
ครับผม
โอ้ไก่บ้านนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะ
ครับ <laughs> ใหญ่ด้วยเนื้อเยอะด้วย
ครับ ครับโอ้
ค่ะเป็นตัวได้ค่ะสแกนได้นะพี่
สแกนได้ด้วยนะครับ
ตัวเล็กสุดนะครับ
ตัวเล็กสุดเลยพี่เพิ่ม20 บาทใหญ่เลยข้างหน้า ค่ะ
200ครับ
200ค่ะใหญ่ๆเลยจ้ะ ขอโทษทีนะคะ
อันนี้ครึ่งตัวนะครับ 100
ครึ่งตัวครับกล่องละครึ่งตัวพี่วันนี้ไก่ใหญ่ดูเนื้อเลยนะ
ได้เลยพี่ครึ่งตัวเต็มทุกกล่องเลยจ้ะ
ผมมากล่องนะ
ได้ค่ะ
เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ค่ะเหมือนกันหมดเลยค่ะทุกกล่อง
เอากล่องหนึ่งแล้ว
ได้จ้ะ ได้ไหมคะ
อืมครับครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับครับอย่าลืมมาหนุนนะครับ มีร้านเดียวครับที่นี่ ถ้าหิวน้ำก็ร้านนี้เลยนะ
เชิญชวนทำบุญครับช่วยน้องปากแหว่งเพดานโหว่ครับ
มีไส้กรอกครับ
วิทยาลัยขอนแก่นคณะแพทยศาสตร์ครับ เชิญชวนทำบุญ
อลังการงานสร้างมากครับ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเชิญชวนทำบุญครับช่วยน้องปากแหว่งเพดานโหว่ครับมูลนิธิตะวันฉายคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย
ได้ค่ะสั่งได้เลย
เชิญชวนทำบุญครับช่วยน้องปาก
เอาอะไรบ้างคะสั่งกันเลย
ยังเต็มเลย
ศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเชิญชวนทำบุญครับ มูลนิธิตะวันฉายคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเชิญชวนทำบุญครับช่วยน้องปากแหว่งเพดานโหว่ครับ มหาวิทยาลัย
ทางด้านนั้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ
เชิญชวนทำบุญครับคณะแพทยศาสตร์
เสื้อผ้านะ
เชิญชวนทำบุญครับช่วยน้องปากแหว่งเพดานโหว่ครับมูลนิธิตะวันฉายคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เชิญชวนทำบุญครับช่วยน้องปากแหว่งเพดานโหว่
หมึกย่างนะครับร้านนี้
ตะวันฉาย
10 40 50 60นะครับ120มะม่วงนะครับ มะม่วง น่าจะเป็นโชคอนันต์นะ โลละ20นะ หมูกระทะนะครับ159 บาท ตอนนี้ก็ลาบปลาหมึกอยู่แล้วนะครับ น้ำอัดลมวุ้นครับตอนนี้25 บาทครับ เย็นๆเลย ยำแหนมครับร้านนี้ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ